อะ ทำมาหากินอะไรไม่ได้ไปบวชกันดีไหมอะ แหมมีเงินไปสามร้อยล้านห้าร้อยล้านหกร้อยล้านเลยเชียวนะ กรณีของ สมีแย้ม ห้ามเรียกทิศนะ ทิศนี่คือคนที่บวชโดยสุจริตและศึกโดยสุจริตเขาเรียกทิศ หมายถึงบัณฑิต อีพวกอาบัติปาราชิกสังฆาทิเศษแล้วต้องศึกออกมาเพราะถูกจับมีคดี ดูคลิปอาบน้ำอีชนีนั่น โอนเงินให้มันเล่นบาคาร่าไอ้พวกนี้ศึกเพราะทุจริตเขาเรียกสมี อีสำนักพิมพ์มติชนแม่งก็ทิศอยู่นั่นแหละทิศหาอะไรนี่มันสมี เรียกให้มันถูก อ่ะ ผู้คนก็แบบว่าอกสั่นขวัญแขวนกูไม่ไปทำบุญที่วัดละ กูไม่ทำบุญกับพระละ อ้าว พระเลวรูปหนึ่ง ถูกเหมาหมดเลยกูไม่ทำบุญกับพระแล้วไปฟังท่านปออประยุทธ์โตครับ สมเด็จเจ้าประคุณพระพุทธโฆษาจารย์ปออประยุทธ์โต เคยเทศเรื่องนี้ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาที่เราเจอเรื่องเสื่อมทรามในวงการสงฆ์เราควรกลับมาจัดการกับจิตใจและความรู้สึกของเราอย่างไรดีไปดูกันครับ
ใจเราต้องตั้งรับให้ถูก คือไม่ให้ใจเนี่ย ถูกกระทบกระแทกบีบคั้น ขุ่นมัวเศร้าหมอง หรือว่าเหี่ยวแห้งหดหู่ หรือว่าฟุ้งซ่านวุ่นวายอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เรียกว่ารักษาใจเราไว้ให้ได้ รักษาใจก็ให้อยู่ในความสงบหนักแน่นมั่นคง นี่ก็อันที่หนึ่งแล้ว แม้แต่ชีวิตของเราที่ท่านเรียกว่าถูกโลกกระทำกระทบกระทั่งแล้ว ลาภยศ ลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา ท่านก็ให้ใช้เป็นเครื่องฝึก ฝึกเราจนกระทั่งเรามีความสามารถที่จะตั้งรับ ต่อโลกธรรมเหล่านั้นได้ถูกต้อง แม้แต่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ เมื่อใช้มันเป็นประโยชน์เราก็ได้ฝึกตัวเอง อย่างเรื่องของปัญหาในวงการพระสงฆ์อะไรต่ออะไรเนี่ย เริ่มต้นก็รักษาใจของเราไว้ก่อน การรักษาใจสำคัญก็คือ หนึ่ง ทำใจของเราอย่างที่บอกเมื่อกี้ ให้สงบหนักแน่นมั่นคง ไม่ถูกกระทบกระแทก แล้วยกเรื่องให้ปัญญา นะปัญหานั้นเป็นเรื่องของปัญญา ไม่ใช่เรื่องของจิตใจ ไม่ใช่เอาใจเข้าไปยุ่งกับปัญหากับความทุกข์ แล้วทำให้ใจเนี่ยวุ่นวายก็เลยใจก็พลอยทุกข์เดือดร้อนไปด้วย นะปัญหาเป็นเรื่องของปัญญา ปัญหานั้นต้องจัดการด้วยปัญญา แล้วทำไงใจใจก็ต้องรักษาให้เป็นปกติให้ดี ใจอยู่ในสภาพที่ดี ใจอยู่ในสภาพที่ดีก็ จะได้ใช้ใจนั้นไปที่ทำงานของปัญญา ใจต้องอยู่ในสภาพที่ดี ใจนั้นเป็นที่ทำงานของปัญญา ตัวปัญญาเป็นตัวที่จะจัดการปัญหา แล้วถ้าที่ทำงานของปัญญาคือจิตใจไม่ดี ปัญญาก็เสียโอกาสในการทำงาน เพราะฉะนั้น จึงเป็น ข้อจำเป็นเป็นหลักการสำคัญที่ว่าเมื่อเกิดปัญหาเกิดเรื่องราวร้าย ต้องรักษาใจไว้ให้ได้ ใจอยู่ในสภาพที่มั่นคงหนักแน่นสงบ เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ปัญหามายกให้ปัญญา ปัญญาจัดการกับปัญหาเท่านี้แล้วก็ได้เรื่องแล้ว ก็จะแก้ไขปัญหาได้ อย่างเรื่องในวงการพระสงฆ์เวลาเนี้ย ถ้าเรามองด้วยปัญญา ในแง่หนึ่ง อาตมาเคยเขียนหนังสือมาหลายเรื่องหลายครั้งและเรื่องประเภทนี้เคยเกิดขึ้นมา ไม่ใช่ครั้งเดียวแหละ หลายท่านที่อายุมากๆก็ได้ผ่านเหตุการณ์พวกนี้มา เลวร้าย ก็ทำไง แง่หนึ่งที่จะมองก็บอกว่า พระสงฆ์นี่ถือว่า จะเรียกว่าใช้ภาษาฝรั่งเรียกว่าเป็นครีมของสังคม ในแง่ของคุณธรรมจริยธรรม เออแล้วถ้าสังคมของไทยเราเนี่ย แม้แต่ส่วนที่ถือว่าเป็นครีมสุดยอดดีเนี่ย ยังแย่ขนาดนี้แล้วสังคมไทยส่วนใหญ่จะไปถึงไหนแล้ว อันนี้กลายเป็นเครื่องเตือนเรานะ ว่าอย่าได้ประมาท ให้มาตรวจสอบตัวเองดูแล้วตื่นขึ้นมาเสีย เราอาจจะตกอยู่ในความประมาทมานานแล้วสังคมไทยนี่อาจจะ ฟอนเฟะ <laughs> หรืออะไรไปอย่างรุนแรงแล้ว มันจะถึงขนาดนี้มาถึงส่วนที่เป็นครีมนี่มันแย่ไปด้วย มันฟ้องแล้วเพราะนั้นอย่าได้นอนใจอย่ามัวถกเถียงกันว่างั้นว่างี้โทษคนนั้นคนนี้มาดูสังคมตัวเองแล้วรีบตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมารีบหาทางแก้ไขกัน นี่แหละเป็นจุดที่หนึ่งที่ว่าจะให้เราตื่นตัวไม่ประมาท แล้วก็มองว่า คนไทยทุกคน พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหมดเนี่ย เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา เป็นเจ้าของวัดวาอาราม พระพุทธศาสนาวัดวาอารามไม่ใช่เป็นของพระองค์ไหน แน่นอนเป็นของชาติของแผ่นดิน ทั้งหมดเพราะนั้นเรามีส่วนร่วมรับผิดชอบทุกคนที่ต้องแก้ไข แล้วทำไมเราปล่อยอย่างนี้ล่ะไอ้ที่ มีเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นนะเพราะว่าชาวพุทธคนไทยเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือเปล่า ตกอยู่ในความประมาทสำรวจตัวเองให้ดีก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นด้วย
อ่ะ พระเลวก็จัดการกับพระเลว พุทธบริษัทมีหน้าที่เข้มแข็งเพื่อรักษาศาสนาต่อไป เหมือนนักการเมืองชั่วประชาชนก็ต้องหยุดสนับสนุนและไปหนุนคนดีขึ้นมา อย่าเอาแต่ผิดหวังแล้วก็เหมารวมไปหมด บอกกูไม่เอาแล้วนักการเมืองกูไม่เอาแล้วพระ แล้วมึงจะเอาเหี้ยอะไรกันล่ะนะครับไม่ได้กลับมาเห็นความเกี่ยวเนื่องของตัวเองที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะนะครับ